เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับ เอเวอร์ตันเปิดบ้านพบลิเวอร์พูล ก็เกมนี้ลิเวอร์พูลต้องการ สาม แต้มครับ เพื่อทำแต้มทาบอาร์เซนอลในการจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับ เพราะว่าซิตี้เขาแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่ สอง เกม แล้วก็ซิตี้ก็ติแจแต้มเนี่ยก็จี้มาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเป็นเอเวอร์ตันครับทำได้เอาชนะลิเวอร์พูลไป สองศูนย์ ครับ เจอราร์ดแบรนด์เวต ทำให้เอเวอร์ตันนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ นาที ยี่สิบเจ็ด ก่อนที่โดมินิก คาเวิร์ตเลวินครับจะมาหม่งประตูที่สองให้เอเวอร์ตัน ก็พาเอเวอร์ตันชนะลิเวอร์พูลไป สองศูนย์ นะครับ หม่งนาที ห้าสิบแปด คือจังหวะประตูแรกเนี่ย โอเค มันอาจจะมีมีเรื่องของโชคช่วยด้วย ที่มันบอลมันแคนนอนไปแคนนอนมาสุดท้ายมามาเข้าทาง
อืม
จังหวะสกัดก็สกัดกันไม่ขาดนะครับ แต่ปัญหาสำคัญคือโกนาเต้เนี่ยเช็คไลน์ไม่ดี ทำให้ทางแบรนด์เวตเขาไม่ล้ำหน้าในช็อตนั้นนะครับ แต่ส่วนช็อตสองเนี่ยต้องโทษแนวรับลิเวอร์พูลเลย
ค่ะ
ฟันไดอยู่ข้างหน้า โอเคมันมันไม่ถึงแต่ว่าเทรนต์อ่ะอยู่ข้างหลังเราไม่ได้ขึ้นทำลายจังหวะทางคาเวิร์ตเลวินเลย ไปปล่อยให้หม่งแบบนั้นเนี่ยก็เสร็จสิครับคาเวิร์ตเลวินหม่งสบายๆ
ค่ะ
เสียบมุมเข้าไปเลย อลิซอนก็หมดสิทธิ์ในการจะเซฟ ก็ทำให้เอเวอร์ตันชนะลิเวอร์พูล สองศูนย์ นะครับหลังเกมเป็นยังไงบ้างน้องเตย
อืม
คล็อปบอกว่าไง
ทางคลอปค่ะ เขาก็ขอโทษทางแฟนบอลค่ะว่าทำไม่ดีพอค่ะรู้สึกเห็นใจแฟนบอล
ครับ
แล้วก็สามารถทำได้แค่ขอโทษ
อืม
ซึ่งก็สมควรเล่นดีกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องที่แชมป์หลุดมือค่ะ ทางคลอปเขาก็เผยค่ะว่าจำเป็นต้องชนะเกมที่เหลือค่ะ แล้วก็ทางแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องพลาดด้วย
ครับ
แต่จากประวัติศาสตร์แล้วค่ะ พวกเขาเนี่ยน่าจะไม่พลาด
อืม
ซึ่งเมื่อคืนนะคะ ทางคลอปเขาก็ดูอาร์เซนอลค่ะ แข่งได้ ห้า นาที แล้วเขาก็คิดว่า โอเค มันจบแล้ว
อืม
ความจริงก็คือการลุ้นแชมป์ไม่ได้อยู่ที่มือของเราค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สามารถทำได้ก็คือชนะเกมที่เหลือค่ะ เพื่อลดช่องว่างค่ะ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องโควต้าแชมเปี้ยนลีกค่ะ ทางคลอปนะคะ เขาก็เผยว่าจำเป็นต้องเล่นให้ดีขึ้น แล้วก็เก็บแต้มเพื่อเพิ่มโควต้าค่ะ ส่วนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยังไม่ปลอดภัย เพราะว่าสเปอร์เนี่ยยังมีเกมในมือที่เหลือเยอะกว่าค่ะ
ครับ อืมอืม
ส่วนทางกักโปค่ะ ที่ไม่มีชื่อเล่นในเกมนะคะ ทางคลอปเนี่ยเขาก็เผยว่าจริงๆมีอยู่สองคนที่ไม่ได้ลงสนาม ก็คือโชต้าค่ะ ได้รับการบาดเจ็บ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือกักโปค่ะ มีจังหวะเวลาไม่ดี แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะพี่ปั๊บ เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยคลอดลูกค่ะ เขาก็เลยไม่ได้ลงสนาม
อืมก็ต้อง ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะกับทางกักโปด้วยแต่ว่าโอเคกักโปช่วงหลังก็ถูกวิจารณ์ฟอร์มหนักเขาหลายคนก็มองว่ากักโปน่าจะฟอร์มอาจจะไม่ดีที่สุดเลยในแนวรุกลิเวอร์พูลนะตอนนี้นะครับไม่นับรวมเมื่อวานซึ่งซาร่ามีโอกาสยิงข้ามคานนูนเยสหลุดมายิงไปติดเซฟพิกฟอร์ดนะครับโดยดีอาร์ก็ยิงไปกลาง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวพิกฟอร์ด คือยิงเราไม่ได้มุมอ่ะทำให้พิกฟอร์ดเนี่ยก็เซฟไม่ยากนะครับ จะกินประตูอย่างพิกฟอร์ดเนี่ยมันก็ต้องมีลูกที่มันดีกว่านี้นะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลครับ
ค่ะ
ส่วนฟันไดครับแนวรับลิเวอร์พูลเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าฟังนะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังมากในหลาย ๆ ด้าน ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยต้องส่องกระจกแล้วดูฟอร์มตัวเองครับว่าเป็นยังไง ต้องถามตัวเองว่าทุ่มเทเต็มที่อยากเป็นแชมป์จริง ๆ กันหรือเปล่า ต้องสู้ต่อนะครับ จากนี้ยังมีเกมเหลือให้เล่นอยู่ แต่ถ้าโดยรวมเนี่ยยังเล่นกันแบบเกมนี้ เอาชนะในจังหวะปะทะไม่ได้ ปล่อยให้ทีมเสียฟรีคิกหลายต่อหลายครั้ง ก็บอกเลยว่าโอกาสเป็นแชมป์เนี่ยไม่มีสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกในปีนี้นะครับ
อืม
ฟันไดออกมาบอกตรง แล้วก็เขาเองก็เป็นคนตรงแหละ ก็ต้องพูดให้ในทีมเนี่ยมันกระกระเตื้องขึ้นมา เพราะตั้งแต่คล็อปประกาศจะอำลาทีม
ค่ะ
โอเคได้แชมป์คาราบาวคัพมา
อา
จากนั้นเนี่ยจะพยายามลุ้นให้ได้ทุกแชมป์เลยใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ค่อยๆหลุดไปทีละแชมป์
ค่อย ๆหลุดไปทีละ
จนตอนเนี้ยเหลือพรีเมียร์ลีกถ้วยเดียวที่ที่ลุ้นอยู่สุดท้าย
ถ้วย
โอกาสภาคทฤษฎีอ่ะมันยังมี แต่ภาคปฏิบัติเนี่ยก็บอกเลยว่ามันยากมากจริงๆ อาร์เซนอลนำลิเวอร์พูลอยู่สามแต้มแมนซิตี้มีเกมน้อยกว่าลิเวอร์พูลนะครับ
อืม
แล้วก็มีแต้มตามลิเวอร์พูลแค่แต้มเดียวนั่นหมายความว่าถ้าซิตี้ชนะอีกสองเกมเขาแซงทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แซงอาร์เซนอล
อืม
ไปเป็นจ่าฝูงด้วย แล้วก็ซิตี้โปรแกรมในการเจอจากนี้เขาเบากว่าทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับ